อยู่ข้างๆกันนะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้มาพบกันในคลิปไก่เช่นเคย วันนี้ผมจะมา
ดังกับพลุวัดอ่ะ
บอกที่ลับนะครับที่หนึ่งนะ ก็มีผมไปสายโจรนะครับ ผมก็ต้องมาที่ลับตรงนี้เลย
เออ
ใครที่ยังไม่รู้ก็มาบอกผมได้เลยนะครับ เราสามารถกดตรงไม้ถูพื้นได้ นี่เราก็จะมีห้องลับของพวกไอศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็จะมีโต๊ะทำงานนะครับ นี่และเฮ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วย โอเค แล้วก็สามารถไปตรงนี้ได้นะครับ
อืม
ขึ้นมานะครับ ใครที่บอกว่าเฮ้ยพี่มันไม่มีที่ขึ้นแล้วเราจะออกไงนี่ กดปุ่มตรงนี้ครับ นี่มันจะเปิดประตูให้เลย และห้องลับอันที่ต่อไปนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ มันจะเป็นห้องลับตรงนี้นะครับ ตรงนู้นห้อง Easter egg นะครับ
โอ้ย
ช่องพี่หนุ่ย Channel อาจจะไม่รู้นะครับ
ไปว่าชาวบ้าน
ว่ามันขึ้นตรงนี้ได้นะครับ
เฮ้ย ไปว่าชาวบ้านให้ใช้สมองกรองเลยโอ้
นี่
บ้า
ช่
พูดมาได้ไง
องพี่หนิว Channel อาจจะไม่รู้นะครับ ว่ามันสามารถเข้าตรงนี้ได้
อีนี่ชัก
ห้องอีกที่หนึ่งก็คือห้องสถานีตำรวจนะครับ เดี๋ยวค่อย
ผู้หญิงใช่ไหมชื่อดิวเนี่ย
ไปห้องสถานีตำรวจผมดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับ
ไม่ถูก
ที่เขาบอกว่ามันจะมีแบบ
เออ
อะไรข้างหลังอยู่แถวนี้นะครับ ใช่ปะมันอยู่นี้ปะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าให้ไป ห้อง
เออ ดูเนี่ยเต็มไปหมด
ช่อง31
ดูด้วยเนี่ย
อย่าลืมย้ำคือ4 ทุ่มแล้วพลุดังเนี่ยจนบางคนก็บอกหัวใจจะวาย เอกสารระบุเรื่องของการขออนุญาตอย่างถูกต้องซึ่งก็ไม่ผิดฮะขอจริงแต่คำถามคือคุณอนุญาตให้จุดได้ยังไง4
เออไม่บอกชาวบ้าน
ทุ่มคุณผู้ชมดูนะฮะ
ไปตรงห้อง
จุด
ชาว
หลังนี้
14
บ้านก็
ครับ
มิย 4 ทุ่ม
นอนแล้วนะ
โอเค
บรรทัดที่2รองจากล่าง
นี่นะครับ
จำนวนพลุ200 ลูก คือพูดง่ายๆกำลังจะยันว่าเฮ้ย
บางปะอิน
แล้วเราก็ไปต
ฉันขออนุญาตมานะ
อยุธยา
จนในที่สุดสังคมเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็วิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้นเรื่อยๆ
รงนี้นะครับ
จนสุดท้ายคุณผู้ชมฮะ
นี่มันจะมีรูตรงนี้ให้เข้านะครับ
ตั้ง 200 ลูก
ทางด้านของแฟน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอเอาไอ้
โอ้เยอะนะ
ของคุณดิวอริสรา
นี่ก่อน
เต็มฟ้าไปหมด
เอาไฟฉาย
โพสต์ขอโทษ คุณผู้ชมดูคำโพสต์ขอโทษนะฮะของคุณเซบาสเตียนฮะ
ช่องของพี่ ใครก็ไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว
เปิดคำโพสต์ขอโทษขึ้นมาหน่อยแปลแล้วก็คือผมต้องขออภัยอย่างที่สุด
นี่ จะมีช่องตรงนี้ครับ
ต่อทุกคนที่ถูกรบกวนเป็นเวลา3
นี่
นาทีในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาดอกไม้ไฟที่จุดได้รับการอนุมัติจากทางโรงแรมที่ได้รับการอนุญาตอย่างเป็น
มันจะมีช่องให้เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกตรงไปเลยนะครับ นี่
โรงแรมห้องแรมอนุญาต
ทางการ มันจุดขึ้นกลางแม่น้ำในพื้นที่ที่มีประชากรเบาบางในเวลา
แต่ชาวบ้านเขาอยู่ข้างนั้น
3:56 ถึง 3:59 โดยทางโรงแรมเองไม่รับเรื่องร้องเรียนจากแขกที่เข้าพักในคืนนั้นเพีพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
นี่ ห้องลับต่อไปนะครับก็คือห้องตำรวจนั่นเองนะครับ ห้องต่อไปก็คือห้องตำรวจนะครับ
คำชี้แจงก็ยังไม่จบอีกเพราะในคำชี้แจงคนก็บอกเฮ้ยโรงแรมรับการร้องเรียนหนึ่งครั้งแต่ชาวบ้านเขานอนไม่หลับเนี่ยถ้าฟังเสียงพลุไปด้วยนะฮะ
แป๊บนะ
จนมีบางคนคุณผู้ชมรู้ไหมฮะมันเจ็บๆคันๆตรงไหนบางคนเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาเอาวันเกิดของดิวมาชนกับเสียงด่าของชาวบ้าน
โอเค
เออ
เดี๋ยวเราเปิดเทียบให้ดูนะฮะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันมีตรงห้องตำรวจนะครับ
เออ
ตรงนี้นะครับมันอยู่ตรงข้างบนห้องตำรวจนะครับเราก็ไปที่ห้องตำรวจนะครับ จากช่องพี่หนิว Channel นะครับผมได้ดูช่องเขามานานแล้วนะครับ
ดังอยู่นะ นะน่าเกลียดทำอะไร
และช่องพี่หนิว Channel บอกว่ามันจะมีห้องลับอยู่ตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับ
ดูเนี่ย
ให้เราเดินเข้าไปได้นี่
ทั้งหมดนี้มันก็เลยกลายเป็นคำถามเนี่ยนะฮะว่า
เราก็สามารถเดินออกเข้าไปได้ครับ
ระหว่างดิวกับแฟนหนุ่มเนี่ยซึ่งกำลังมีความสุข
อ้าวเดี๋ยวช่องพี่หนิว Channel เขาก็เดินตรงไปได้ไม่ใช่เหรอ
ถึงแม้จะพยายามอธิบายว่าเป็นการจุดพลุ 200 นัดภายใน3นาทีแล้วก็ขอโทษแต่ขนาดชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ความรู้สึกเขา
โอเค ห้องลับอันนี้ก็เสร็จไปแล้วจะไปห้องลับอันอื่นบ้างนะครับไปเลย
ไม่ได้มีความสุขด้วยกับพวกคุณ
เออ
ห้องลับอันนี้เดี๋ยวผมขอ reset ตัวละครแป๊บ
ล่าสุดครับผู้ชมฮะวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเราลงไปในพื้นที่เราไปยังโรงแรมก่อนนะฮะเพื่อจะไปหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทันทีที่เราเดินทางไปถึงที่โรงแรมครับผู้ชมฮะปรากฏว่าคุณผู้ชมไม่ต้องเดาฮะ
ห้อง อันต่อไปนะครับมันจะเป็นห้องของอันนี้นะครับ มันจะเป็นห้องแบบ ไปห้องของอันนู้นเลยนะครับไปตรงนู้นเลยมันจะมีห้องลับอยู่นะครับช่องของพี่หนิว Channel นะครับ
โรงแรมไม่มีใครคุยกับอมรินทร์ทีวีเลยฮะ แล้วก็ไม่มีใครพูดอะไรกับเราด้วย
อืม
ดูบรรยากาศที่โรงแรมสักนิดนึงเนี่ยนะฮะ
มันจะมีห้องลับอยู่นั้นนะครับห้องของพี่หนิว Channel
ที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้น
โอ
นี่
้
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้
ช่องของพี่หนิว Channel ก็รีวิวไปแล้วนะครับอันนี้
ยังไม่ขอชี้แจง ขณะเดียวกันครับทีมงานเปิดภาพใบอนุญาตเมื่อกี้นี้ที่มันค้างเอาไว้
เดินไปตรงนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิไปตรงนี้ไปตรงนี้
คำถามก็คือผู้ที่อนุญาต
นี่ เราก็สามารถกดตรงไฟได้นะครับกดปุ๊บมันจะเปิดปั๊บเลย
คุณอนุญาตได้ยังไงตอน4ทุ่ม เราเองไปเจอกับปลัดอาวุโสนะฮะคุณชัยยาเจริญยิ่ง
นี่มีปืน M79 เลยครบหมดเลยนะครับ
แล้วก็คุณนฤพลสุวรรณประภาเป็นปลัดอำเภอฝ่ายปกครองบางปะอินทั้งคู่ยืนยันนะครับว่าทางโรงแรมมีการเข้ามาปรึกษาถ้าจะจุดพลุที่โรงแรมจะต้องทำยังไงทางอำเภอจึงแนะนำ
มันก็จะมี 3 มันก็จะมี 1 2 3 4 5มันก็มี 5 ที่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมไปดูช่องเขาอีกทีนะครับแล้ว
เป็น
ไปว่า
ผมจะมา
ตลก
เอ้าคุณต้องทำหนังสือขอ
บอกนะครับบ๊ายบายแล้วเจอ
ไร้
อนุญาต
กัน
สาระ
โดยปลัดบอกกับเราว่าการขออนุญาต
อ้าวเดี๋ยว